บ่อแรกครับ โอ้โห ไม่ธรรมดาครับ ขึ้นมาก่อนเลยครับสำหรับไททันล้านวิวครับจีมหาชัยครับมาดูบ่อสองครับจะเป็นยังไงเฮ้ยเอาขึ้นเลยไม่ต้องใช้วินครับท่านผู้ชม โอ้โหเสียงตบมือเกลียวลั่นสนามกันเลยครับสำหรับจีครับจีรศักดิ์ จอยเอ็มครับมหาชัยออฟโรดครับนั่งโดยพี่วัดพระรามสองครับโอ้โห แหมในช่วงเช้านี่ ยังจัดเตรียมการกันให้เข้าที่เข้าทางอยู่ครับสำหรับการแข่งขันนะครับนี่เริ่มการแข่งขันมาแล้วคันต่อมาครับ จะขึ้นหรือไม่ หมายเลขแปดสิบห้าครับ โอ้เพื่อนกันครับอ๋อนี่ครับเพื่อนกันสี่คูณสี่ครับราชบุรีครับชอคุ้นไทยแลนด์ครับและเดี๋ยวจะมีโอ้ยงัดเต่านี้จะขึ้นไม่ขึ้นจะขึ้นไม่ขึ้นอืมเสียจังหวะครับ โอ้โห มันแขวนอกอยู่นิดนึงครับ แต่ถ้าเร่งอีกนิดนึงจังหวะเมื่อกี้ตอนช่วงลงนี่ถ้าไม่ผิดเหลี่ยมนี่สามารถน่าจะขึ้นไปได้ไม่น่ามีปัญหาครับ สำหรับโอ้เพื่อนกันสี่คูณสี่เฮ้ นั่งโดยตั้มเพื่อนกันครับ ของวินเรียบร้อยพาคุณวินคุม สลิงเดินครับ เอาแล้วครับขุดไว้ด้วยครับ อือหือมันชิดต้นไม้ขึ้นมาครับท่านผู้ชมแล้วจังหวะนี้นี่เรียกได้ว่าปั่นทรายลงไปนี่พื้นที่จอดก็จะน้อยลงไปเรื่อยๆนะครับเห็น อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นครับมันวินแล้วติดต้นไม้เลยครับ นี่ถ้าใครสายเกลยาวนี่จบเลยครับไม่มีพื้นที่จอดครับต้องเปลี่ยนต้นครับต้องด้านในครับ นี่ครับพอมันขึ้นมาแล้วมันไต่ต้นไม้แล้วทำไงครับ ถอยครับแต่งลำใหม่ครับเพื่อที่จะเปลี่ยนยังครับยังคาอยู่ที่ต้นไม้นะครับ แล้วมันเป็นพื้นทรายด้วย อืมเสียงลั่นมาเลย ไม่ทราบเสียงอะไรครับโอ้ยลงไปยังไง โอ้ยเต้งเต้งเปลี่ยนขึ้นมาได้ครับเหลี่ยมนี้นี่เก๋าจริงๆครับสำหรับโอ้ครับเพื่อนกันสี่คูณสี่ครับ แหมหน้านิ่งจริงครับสำหรับหมายเลขแปดสิบห้าครับ จบไปครับสำหรับเพื่อนกันสี่คูณสี่ มาชมคันต่อไปครับเตรียมตัวไหลเข้าสตาร์ทเป็นที่เรียบร้อยครับ ในรุ่นของ hardcore นี่เราอยู่ในการแข่งขันครับ Khanom Offroad International Off-road ครั้งที่หนึ่งครับนี่หาดหน้าด่านครับ อำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ มาดูคันต่อไปครับ เป็นหน้าที่ของหมายเลขอะไรเอ่ย ขึ้น ไอเอาแล้วครับตอนนี้น่าจะลากวินยาวครับ แหม่เห็นจริงครับคันนี้หมายอะไรเอ่ย เห็นธงโบกสบายนี่เป็นของ ADM ครับ ทำการเกี่ยววินเรียบร้อยครับ โอ้โหมองไม่เห็นเบอร์เลยครับท่านผู้ชม สำหรับหมายเลข หกสิบครับชลิตพงษ์สำลิดครับแหมช่างแต้มเด็กหัดทำครับเอสทีสันติอะไหล่ยนต์ครับสอสมุยยี่สิบสองนหนึ่งโชคทวีเอ็มแม่กองผู้ใหญ่นาฏการโยธา เอ็น พี วี ก๊อฟสองเฮา ปัญหาครับนี่ครับพื้นที่จอดมันค่อนข้างที่จะน้อยครับ แต่ก็ยังเลือกต้นนั้นกันอยู่ครับ และดูครับมันทำงานยากครับ เอาครับมาดูครับจังหวะนี้ ชลิตพงษ์สำลิดครับเด็กหัดทำครับ โอ้โหปัญหาเกิดครับเห็นไหมบอกแล้วครับพื้นที่จอดมันน้อยครับตรงนั้นครับทรายมันเริ่มทลายลงไปแล้วครับ แต่ก็ยังเลือกต้นนั้นกันอยู่ครับแหมต้นไกลไม่มองครับ แต่ขึ้นมาแล้วมันจะเลี้ยวยากครับ แหมเวียกะจะวิ่งเข้าฟินิชเลยครับ
อ่านอ่าน อ่านอ่าน ไหลยังเนี่ย
อยู่ในระดับ top สิบนะครับสำหรับชลิตพงษ์สำริดใน เอส เอส แรกนี่ ใน เอส เอส แรกนี่ทำเวลามาเป็นลำดับที่
อ้าวจริงดิ
หกครับสำหรับชลิตพงษ์สำริดต่อไปครับใน เอส เอส ที่สองครับ คิวต่อไปครับดำรงบ่อพลอยครับหมายเลขห้าสิบเก้าครับ ใน เอส เอส ที่แรกนี่ทำเวลาไว้เป็นลำดับที่เจ็ดครับ วันนี้เราจะสู้กันทั้งหมดห้า เอส เอส นะครับ อันนี้เราเป็น S แรกของวันครับหรือเป็น เอส เอส ที่สองครับ ออกมาเรียบร้อยครับสำหรับหมายเลขห้าสิบเก้าดำรงบ่อพลอย มาดูครับว่าบ่อแรกจะทำยังไง จดจดจ้องจ้องแล้วซัดขึ้นมาครับ ขึ้นไม่ขึ้นขึ้นไม่ขึ้นอ่าอยู่ตรงนั้นแหละครับไม่ไปไหนครับ ดูจากเสียงเครื่องยนต์แล้วน่าจะอยู่บ่อแรกครับ ขอบคุณครับยังไงเข้ามาแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยครับสำหรับช่อง เอ็ม ที เจริญยนต์ครับ ตอนนี้เราอยู่กันในรุ่น hardcore ครับ เป็นที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้เป็นหน้าที่ของดำรงบ่อพลอย ครับ ส่วนทุเรียนตระกูลต่อ ยังไงครับเข้ามากดแชร์ด้วยนะครับจบงานครับ ใจดีอย่างพี่มณฑลนี่แรนดอมแจก เสื้อนี่เป็นเสื้อของ ปาโลมาครับเสื้อประจำงานขนอมครับยังไงเข้าแล้วกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วย เข้ามาพูดคุยกันได้ครับ นี่ครับสวนทุเรียนทั้งใจครับนายประภัสพงศ์บอกมานี่ครับ เอฟ ซี ครับ อ่านให้เพื่อนๆนักแข่งริมสนามได้ฟังกันเลยทีเดียวนี่ขึ้นมาแล้วครับสำหรับดำรงบ่อพลอย น่าจะวิ่งยาวครับขึ้นต้นมะพร้าวมาแล้วจะเจออุปสรรคอีกหนึ่งจุดครับซึ่งเป็นบ่อครับ แล้วปัญหามันอยู่ที่บ่อนี้ครับ เห็นไหมครับ พื้นที่จอดมันค่อนข้างที่จะน้อยครับพอมันวิ่งขึ้นไปปุ๊บมันจะ มันจะติดเข้าไปกับต้นไม้ครับเห็นไหมครับนี่ไม่พอด้วยกินเบลแล้วกินเบลแล้วเรียบร้อยครับเอางี้ครับทรงนั้นจะขึ้นหรือไม่ขึ้น จาก winch ช็อตเดียวอาจจะกลายเป็น winch สองช็อตครับ เรียบร้อยครับไหลไปสู่จุดเดิมครับนี่ แถวบ้านเรียกสูงสุดคืนสู่สามัญครับกลับสู่หลุมเหมือนเดิมครับท่านผู้ชมโอ้โหพลาดไปนิดครับสำหรับดำรงบ่อพลอยครับ ไม่เป็นไรครับวินวินเข้า finish เลยครับ เอาละครับหลังๆทำการบ้านแล้วครับ แหมยืนเฝ้าเสาเลยนะครับพี่ต้อมหมูหวานครับยืนเฝ้าเสาวินเลยครับพี่ต้นนั้นอย่าไปใช้พี่ เลยไปหน่อยพี่ โอ้โหปัญหาดันเกิดกับคันท้ายๆครับสำหรับ S นี้ครับ เอส เอส ที่สองครับ เนื่องจากพื้นที่ในการจอดนะครับจากขึ้นจากบ่อมาแล้วมันหายไปเรื่อยๆครับเนี่ยครับดังภาพที่ท่านผู้ชมได้เห็น มันมันมันเหมือนจะไม่มีแล้วครับ ขึ้นมาเรียบร้อยครับสำหรับดำรงบ่อพลอยครับ เอาละครับงานยากสำหรับคันหลังๆแล้วครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับที่เข้ามารับชมกันอยู่ หนองปูแข่งยังหนองปูน่าจะอยู่ อยู่ live call ครับ live call เราทำการวิ่งอยู่ในนุ่นครับท้องทุ่งครับด้านหลังเลยครับตอนนี้เราไลฟ์สดในรุ่นของ hardcore กันอยู่ครับ